Benz ML นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับตัวนี้ นะครับหัวบอลนะครับเป็นหัวบอล50 มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้ bigbike ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ชุดมีการ์ดเกียร์ด้านล่างกัน ball mount คอนมีสปริงเตือนพายนะครับกันหัวบอลหมุนนะครับ ตัวจะซีซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike ของ Benz ML 250นะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ
ได้ที่หนึ่ง